สวัสดีครับพบกับผมช่องตี๋นำกระแส Channel นะครับ วันนี้ผมพาเครื่องปั่นไฟ 150 kVA มา ปั่นไฟที่งานกาชาดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งผมจะมาอยู่ที่นี่ 5 วันนะครับ มาปั่นงานคอนเสิร์ตเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเวทีเครื่องเสียงนะครับ เวทีเครื่องเสียง เจ้านี้จะเป็นของพี่ตำรวจที่แกทำงานอยู่ที่สภ.กาบเชิงเองนะ ทีนี้ก็คือสเปค เบส15 กลาง 12 นะครับ เวที 11 ขาก็น่าจะประมาณ 19 เมตร โดยประมาณ เป็นหลังคารูปนะครับ หรือว่าโดม แล้วแต่ใครจะเรียก ถือว่าเป็นสเปคเวทีที่มาตรฐานมาก เพราะว่ามีตู้แอมกีตาร์ตู้แอมเบส ให้นะครับสำหรับนักดนตรีให้ครบทุกคนเลย มีตู้ฟิลมีระบบไฟแสงสีเสียงอลังการครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าเวทีนะ เนี่ยนะครับตัวลำโพงตู้เบส10น่าจะเป็น18 นิ้วนะครับ ระบบไฟ แสงสีเสียงถือว่า มาตรฐานมาก ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น สังกะสีล้อมนะครับกำลังลง อยู่นี่ 5 วันนะครับ 21 ถึง 25 ตุลาคม กับบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทางฝ่ายเวทีก็กำลังเซตระบบครับ เพราะว่าวันนี้เป็นงานวันแรกก็จะยุ่งๆนิดนึง เพราะว่าระบบ ยังไม่ได้เซตยังไม่ได้ลองนะครับ พาพันก็ ฝั่งละ5ตัว เป็น10ตัวทั้งหมดข้างหน้าก็จะมีพาพันแล้วก็จะมี โมเวอร์เฮด 5 ตัวนะครับ พวกนี้ก็ถือว่ากินไฟเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็น ไฟรุ่นเก่าเนาะ ไม่ใช่เป็น LED พวกนี้ก็ค่อนข้างจะโหลดเยอะกว่า LED ทุกวันนี้ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาเที่ยวได้นะครับ ศิลปินทั้ง 5 วันก็ทราบมาก็จะเป็นวันนี้จะเป็นโชครถแห่ วันต่อไปก็จะเป็นแสงดาว แล้วก็จะเป็นท็อปมอซอ แล้วก็อะไรอีกเห็นพี่เขาพูดอยู่นะครับ ใครอยู่แถวกาบเชิง ช่องจอม ไม่ห่างกันมากมาเที่ยวได้แถวอำเภอลำดวน อำเภอปราสาท เป็นงานกาชาดนะครับ รถปั่นไฟผมก็จะจอดอยู่ด้านหลังเนาะ วันนี้เอา 150 kV มาปั่นให้พี่แก ก็อยู่นี่ 5 วันก็ ถือว่า มีงานได้วิ่งครับช่วงนี้ ตั้งแต่หยุดเคอร์ฟิวมา 5 เดือนก็ ซบเซามาก ก็ประมาณบ่าย 3บ่าย 4ก็เดี๋ยวคงได้ต่อไฟลองระบบนะครับ แล้วก็รอ นักดนตรีรอ พี่ๆเขาเช็คระบบเสร็จ ชุด power amp ชุด mix ก็อยู่ด้านล่างเวทีนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู ว่าพี่แกใช้ของอะไรบ้าง แบรนด์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับชุด power amp ตรงเสาก็ต้องมีถ่วงน้ำนะครับ เพราะว่ากันลมนะครับ เพราะว่าโดมเรามีขนาดใหญ่ ดึงสลิงอย่างดี เนี่ยมีแอมมีหัวแอมให้ใช้สำหรับนักดนตรี ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่องตี๋นำกระแส Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม